โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับมิโดรุนะ ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเดตSuper Power Fighting Simulator 2.0 นะครับ โอเคได้คลิปมาทำแล้วนะ คือไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานผมค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เพิ่งสอบเสร็จด้วยนะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย โดยอัปเดตครั้งนี้นะครับ จะทำให้เซิร์ฟเวอร์ VIP เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมาซื้อกันได้ ซึ่งถามว่าผมเนี่ยที่เป็นคนซื้อเซิร์ฟฟรีเนี่ยถามว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนจ่ายนะ แต่ว่าถ้ามันฟรีเนี่ยมันก็ดีนะ เพราะว่าจะได้มีคนแบบมาเล่นเยอะๆนะครับ มาดูอัปเดตคร่าวๆกันก่อนนะ ที่มันเพิ่มอัปเดตเข้ามานะครับ นั่นก็คือมีเพิ่มหีบ tier 3นะครับ หีบ tier 3ตรงนี้นะเน็ตมันอาจจะไม่โหลดนะ เพราะว่ามันช้าเนาะเน็ตกากนะแล้วก็มีตรงเนี้ยเพิ่มไอ้ตรงนี้มานะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะว่าไอ้มันทำอะไรเนาะแต่น่าจะเป็นเรื่องต่อสู้นะครับ เพิ่ม game pass มาใหม่เนาะตรงนี้ 199 Robux นะครับ แล้วก็มีอะไรไม่รู้นะ แล้วก็มีการเพิ่ม Transform Gem Guardian ตัวนี้นะครับ ราคา 205,000 โทเค็นนะงั้นก็มาอ่านตรง description ที่ผู้สร้างเขาเขียนไว้นะ หาผมแปลเป็นไทยนะ อัปเดตนะครับ V 2.0 นะเซิร์ฟเวอร์ VIP ฟรีนะ เพิ่มตัวเลือกเปิดหีบฟรีอัตโนมัติเนาะก็คือ auto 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 ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมขอเปิดหีบไปด้วยแล้วอธิบายทุย <laughs> ใครจะแย่งพูดเปิดหีบไปด้วยและอธิบายไปด้วยนะครับอะไรนะเพิ่มการเนี่ยเปิดหีบแบบ auto เนาะเพิ่มระบบเงินรางวัลและสกุลเงินเหรียญอันนี้จะเป็นระบบเงินอันใหม่เนาะหีบ tier 3นะครับ แล้วก็ 8 ไอเทมโบราณก็เป็น 8 ไอเทมไอของกล่อง tier 3เนาะแล้วก็เพิ่ม Legendary Epic Chest รับประกันระดับตำนานแล้วก็อะไรเนี่ยมหากาพย์อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เพิ่ม Transform Gem Guardian แล้วก็อะไรเนี่ย Hunter Transform นะ ผมอ่านไม่ได้ออกจริงๆ แล้วก็เพิ่ม Game Pass มาเนาะ เพิ่มข้อเสนอพิเศษในเวลาจำกัด อันนี้น่าจะเป็นพวกไอของตรงเนี้ยไอตรงนี้นะครับ อ๋อ ทำไมมันไม่เปิดให้ผมอัตโนมัติอะช่างมันอ๋ออัตโนมัติอยู่ ก็อัปเดตคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งหลักๆที่สำคัญเลยนะก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ VIP นะเปิดให้ฟรีนะครับจากราคา 199 Robux 9กลายเป็นฟรีเนาะเพิ่มกล่อง tier 3นะอันนี้อัปเดตค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ระบบเงินใหม่ นะครับ มีแบบตัวเลือกอะไรประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็เป็นอัปเดตค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอ๋อรู้สึกว่า Developer จะ shutdown เซิร์ฟนะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอ้เดี๋ยวผมเข้า map แป๊บหนึ่ง ขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็ มาต่อนะอัปเดตคร่าวๆจะมีประมาณนี้ได้เลย นะครับก็คือ นะ รู้สึกว่าผมจะมีเซิร์ฟ VIP 2 เซิร์ฟนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยได้ซื้อเซิร์ฟ V มา2เซิร์ฟนะตอนแรกอะนะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเซิร์ฟแรกเนี่ย เอาไว้ให้คุณผู้ชมมาฟาร์มนะส่วนเซิร์ฟต่อไปผมก็มาฟาร์มแบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมน่าจะเปิด ปิด PVP ไว้เนาะสำหรับเซิร์ฟไอ้ที่คุณผู้ชมจะฟาร์มเนาะ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะมาฟาร์มเนาะทิ้งลิงก์ในนี้ดีกว่านะเพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะไม่มี Discord อะไรแบบนี้ แล้วก็ส่วนเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยผมจะไม่ให้แล้วกันนะแต่ว่า เซิร์ฟผมจะให้เซิร์ฟ1เซิร์ฟนะครับโอเค ก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือพูดแบบติดๆขัดๆก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับบ๊ายบายครับ